ทั้งเหมือนนี่จักไรครับ
นี่คือบ่แม่นได้10แล้วบ่
บ่
ได้10แล้วล่ะ
โอ้ที่ปลูกมา
เพราะว่ามัน13อยู่นี่ก็บ่ได้ตัดต่ออะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ลูกอีสาน Channel ก็มีโอกาสพิเศษเนาะค่ะ ได้พาพี่น้องสุคนมาพ้อกับ professional ด้านการปลูกมันสำปะหลังอีกช่องหนึ่งคือกันค่ะ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้อง ช่องหอยจูบทลายตมค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับครับผมครับซื้อแถวบ้านเอิ้นจาสันนะครับก็อยู่บ้านเฮานี่แหละครับก็
ค่ะ
ช่อง หอยจูบถาตมครับก็เฮ็ดวิถีชาวบ้านครับวิถีแบบหอยๆชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละครับชาวบ้านเพิ่นปลูกแนวไหนเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นเพียงแต่ว่าเฮาก็สิวิวัฒนาการขึ้นจักหน่อยนะครับจากสมัยเก่าๆเขียวเฮ็ดแล้วมันบ่ค่อยได้ผลเฮาก็เพิ่มวิวัฒนาการขึ้นตามยุคตามสมัยครับอย่าลืมติดตามช่องหอยจูบถลาตมครับผม
ค่ะ
ไอ้ ว่า
แปะลิงก์ช่องเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อช่องหอยจูบทลาตมล่ะ ผู้ใดเบิ่งช่องลูกอีสาน Channel แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องหอยจูบทลาตมนำค่ะ ก็เป็นวิธีการปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่าการปลูกมันสำปะหลังของเพิ่นเนี่ยจะใส่วิเขาเอิ้นว่าหยังเกาะมีนวัตกรรมนะพี่น้อง ลดความเมื่อยนะ จากที่เราปลูกแบบย่างปลูกนะพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่ได้ย่างค่ะ มื้อนี้ล่ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปเต็มๆเลยค่ะเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่เมื่อยบัดยามปลูกมันสำปะหลังเนาะ ตอนนี้ก็กำลังลำเลียงเอามันสำปะหลังขึ้นเทิงเขาเอิ้นอิหยังค่ะนี่เขาเอิ้นแนวนั่งบ่
ครับก็แล้วแต่ผู้จะเอิ้นครับอย่างผมเอิ้นแท่นปลูกมัน
แผ่นปลูกมัน
ครับแท่นปลูกมันอันนี้ก็ถือว่าเป็น คิดเองเฮ็ดเองนะครับว่าอันนี้ฝีมือเองล้วนๆก็สิเก่าๆแน่ก็สิโมโลกโปกเปกไปตามภาษานะครับแต่ว่า
จ้ะ
ใช้งานถือว่าได้ผลดี
ค่ะ
สิ่งที่ได้ผลดีที่สุดคือการลดต้นทุนนะครับ เกษตรกรเฮานี่ส่วนมากมันสิเบิดหลายน้ำต้นทุน นะครับ
อืม
ถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เกษตรกรสามารถ อยู่ได้นะครับ
จ้ะ
บ่ใส่ทุนบ่สูง นะครับสามารถลดต้นทุนเฮาได้ในส่วนหนึ่งนะครับถือว่าในส่วนหนึ่งก็บ่ถือว่าหลายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะแม่น
ที่เราสามารถลดต้นทุนได้
คือจั่งมื้อนี้แรงงานก็มีแค่3คนรวมเจ้าของเจ้าของก็ขับรถไถ
แม่นครับ
แต่ว่าเคยเบิ่งลางคลิปเพิ่นน่ะเพิ่นก็ปล่อยให้รถไถแล่นไปเด้อค่ะเพิ่นก็มาเสียบมันอยู่ทางหลังจั่งซี้น่ะโอ้เพิ่นก็สุดยอดของเพิ่นคือกัน เอาบัดนี้พี่น้องตอนนี้ท่อนพันธุ์ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหอยจูบทลาตมเพิ่นสิสาธิตบ่แม่นสาธิตดอกพี่น้องเฮ็ดของจริงอะล่ะไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ซอยเพิ่นก่อน เอาไปเลยค่ะ จักเส้นค่ะ 60มาค่ะ
เอาให้พร้อมเด้อครับเด้อตกเด้อระวังตก
โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกอีสานกับ
เอาไปแบบช้าๆมาเด้อ
หอยจูบทลาตมในเด้อพี่น้อง โอ้ดีเด้อค่ะม่วนเด้อนี่พี่น้อง
เป็นตะวิ่งเนาะ
โอ้ โอ้บ่ทัน บ่ทัน
กี่พวกเราซ้ำนี่ล่ะนี่
ทัน
กินร่องกินร่องอะไรพระท่านกินร่องอะไร
ผู้บ่ทันหรอกค่ะ บ่ทันนี่ทำงาน
ต้องใส่ความเร็วจังหน่อย เบิ่งตาเลยเด้อครับเด้อ
เบิ่งอยู่ค่ะ อุ้ยบ่แม่นสิแม่นง่ายเด้นี่พี่น้อง
ต้องใส่ความชำนาญจังหน่อย
โอ้แต่ว่าก็ม่วนดีอยู่จ้ะ อันนี้มือใหม่จ้ะ
ปลูกห่างๆเด้อเม็ดหนึ่ง
โอ้แม่นเรื่องเหรอจ้ะ
อย่าที่หลายอย่าที่หลาย
1 เมตร
ปลูกเพิ่นว่าปลูก1 เมตรพี่น้อง
ย่างไปขายอยู่เลยตัวนี้
นี่เราโฮมกังไอ้พร้อมเนาะ <laughs> ตั้งแต่มื้อเช้ามาได้จักไรกับพ่อใหญ่
พูดแล้วผมจะพูดแล้วพูดจะได้แล้วพูดผมจะพูด
บ่
โอ้ย
โอ้ประมาณ7-8ไร่เนาะทั้งหมดนี่จักไร่ครับ
มันสิบ่แม่นได้10แล้วบ่
บ่
ได้10แล้วล่ะ
โอ้ที่ปลูกมา
เพราะว่ามัน13ไร่
โอ้ทั้งหมด13ไร่
เออนี่มันก็สิยังอยู่ประมาณ
ครับก็ปลูกมาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ประมาณบ่าย 3เนาะ
ก็จะแล้วประมาณ 4 โมง 5โมงนี่ล่ะ
10 ไร่แล้วโอ้ แล้ว3คนปลูกได้10ไร่ต่อมือ แม่นความเพิ่นว่าอีหลี
12 13ไร่
วิ่งจักหน่อยว่ามันต้อง
เพราะว่ามันเป็นมือเป็นเทื่อแรกเนาะที่เราปลูกค่ะ
ครับผม
อาจจะแบบสับสนแหน่จักหน่อยแต่ถ้า
นั่นเดี๋ยวพวกเอาบะหมี่ให้
เลียนไปน้ำเสียบไปน้ำเนาะ
นั่นแล้ว
แม่นแต่ถ้า
พวกนี้คือแก
คือมือหนึ่งเนี่ยเราต้องเบิ่งไหมค่ะถอนผ้าเฮ็ดจั่งใดเราสิมาปลูกยามเสียบก็ต้องเบิ่งตาแล้วก็ต้องกะระยะพร้อมเดะค่ะ
ไปให้ บาท
เออ
แสดงว่าคนปลูกนี่ต้องเป็นทีมงานที่เข้าใจกันนะ
เออ
หมายถึงตอนปลูกกับคนขับจั่งซี้แหม
อืม
มื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะช่องหอย
ครับผมครับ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 
จูบทะลาตม
ครับผมครับพี่น้องครับ
ค่ะ ที่เพิ่นได้แบ่งปันแล้วก็
นี่น้อง
บอกแนะแนวทางเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดเราการปลูกมันจั่งสิบ่เมื่อยจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นได้มาแบ่งปันเรามื้อนี้ค่ะ
เอิ้นสามตัวนี่มาเสียมเดี๋ยวเสียสามตัวนี่เฟือกบาท แม่ง เอานั่ง
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับผมครับครับครับ
ถ้ามีโอกาสสิขอโอกาสมาเบิ่งเทคนิคหลายๆอย่างได้เนาะค่ะเนาะมาแบ่งปันค่ะ
ครับผมได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับมีอีกมีอุปกรณ์อีก หลายอย่างอยู่ที่บ้านเนี่ยเอาออกมางาน
จ้ะ
อืม
มันบ่ถึงฤดูมัน
ได้มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องช่องหอยจูบทะลาตมค่ะฝากนำใต้ลิงก์เด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ครับผมครับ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  ครับผม ขอบคุณครับ
ไปค่ะ